สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่ณขณะนี้นะคะ วันนี้มีหวยฝันมาเพิ่มเติม แล้วก็วันนี้แอดมินจะ สรุปตัวเลขเลขที่น่าจะมา หนีเลขดังกัน เจ้ามืออั้นทั่วประเทศ วันนี้อั้นเยอะมาก เลขดังๆอั้นหมด ของน้องเพชรก้าก็อั้น จ่ายครึ่งราคา บางเจ้าก็ไม่รับเลย อันเนี้ยฝันเนี้ยที่แอด เอามาเล่าเนี่ย เพราะว่าเลขเนี้ยแอดชอบมาก เพราะว่าวันก่อนเนี้ย มีเด็กฝัน มีเด็กฝันว่าแม่ตะเคียนมาบอกนะ หกสี่ แล้วพ่อเขาก็ถ่ายรูป เก็บไว้ด้วย ในฝันนะ แล้วก็ พี่คนหนึ่งเขาฝันว่า เออหลานสาวเขาเนี่ยหยิบลอตเตอรี่ให้ เลขท้ายสี่หกสี่อ่ะ แล้วก็บอกลุงเขาว่า ลุงเอาไปแค่ใบเดียวก็พอ แล้วก็แอดมินฝันเอง แต่ว่าไม่ได้ลงในนี้นะ แอดมินฝันว่าน้องสาวเนี่ย โพสต์เฟซบุ๊กว่า งวดที่แล้วฝัน สี่หนึ่งหก งวดนี้ฝัน หนึ่งสี่หก คือ คือใน ใน ในฝันเนี่ย คืองวดที่แล้วเนี่ยมันออก สี่หนึ่งหก ตรงๆ แล้วแอดมินก็นั่งคิดว่า เฮ้ย ทำไมน้องมันฝันเลขเดิมวะ หรือว่ามันจะออกตัวเดิม ก็คิดในใจว่า เออ เดี๋ยวซื้อ หนึ่งสี่หก แล้วก็จะกลับ หก เป็น เก้า คิดอย่างนี้นะ แล้ววันเนี้ยมันมีคนฝัน แอดมินเล่าให้ฟังเลยเนาะ เดี๋ยวจะได้มาสรุปเลขกันด้วย ฝันว่าเก็บเด็กข้างถนนมาเลี้ยง อาบน้ำแต่งตัวใส่เสื้อผ้าให้ใหม่ แล้วเด็กบอกว่า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง คือหลักร้อยเขาไม่มั่นใจ ว่าเจ็ดหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าสองตัวเนี่ยคือหกสี่ แล้วหวยมันก็ออก หกสี่ จริงๆ แล้วก็อีกคนหนึ่ง ฝันที่สองเนี่ยนะ งวดที่แล้วเขาฝันว่าป้า ถูกหวยเยอะมากเลย เลขห้าแปด แล้วมันก็ออกจริงห้าแปด งวดนี้เขาฝันอีกแล้ว ฝันว่าป้าถูกหวยเยอะมากเหมือนเดิม เขาก็ถามป้าเขาว่าถูกตัวไหน แกบอกว่าเก้าเจ็ด แต่ถ้าออกเจ็ดเก้าได้เยอะกว่านี้ แล้วก็เลยถาม ถามแกไปว่าข้างล่างออกอะไร แกบอกว่าศูนย์สอง แล้วแกถามกลับมาว่าถูกไหม แล้วเจ้าของฝันเนี่ยก็ตอบกลับไปว่าถูกยี่สิบบาท แต่ว่าเลขศูนย์สองเนี่ยมันออกฮานอย ฮานอยเมื่อวันเนี้ยเนี่ยเนี่ยวันที่สิบห้าเนี่ย แต่ว่าศูนย์สองเนี่ย แอดชอบ ชอบ ชอบมากเลยไปหาลอตเตอรี่ไม่ได้เลยได้ศูนย์สามมา อ่ะเดี๋ยว จะมาสรุป วันนี้แอดว่าเลข เลขดังไม่น่าจะมานะ คิดว่า คิดว่าน่าจะมาตัวเนี้ย เนี่ย คิดว่ามาบนด้วย ข้างล่างที่แอดคิดก็จะมี สองศูนย์ กับเจ็ดเก้า เนี่ยค่ะ สามตัว เจ็ดหกสี่ สามหกสี่ ไอ้ห้าหกสี่มันอั้น เราไม่ต้องไปซื้อ เนี่ย วันนี้แอดเล่นแค่นี้เลย อยากอั้นนักใช่ไหม อั้นเราก็ไม่ต้องซื้อ ก็ซื้อแค่นี้ แล้วก็ไอ้ เจ็ดแปดเจ็ดหกแอดก็ซื้อนะ ซื้อแบบกันทุน แต่ไปเน้นตัวนี้ เน้นตัวนี้ นี่ สามตัวนี้ แค่นี้เอง เจ็ดเก้าก็ดังนะ นี่ในเว็บก็อัน อันนะ อันนะก็ไม่เอา เอาสองตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ในเว็บข้างล่างก็เต็มแล้ว แต่เจ้านอกไม่น่าจะปิด อ่า ถ้างวดนี้รวย ถูกตามที่แอดมินฟันธง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ แอดมินจะมาตัดแบบนี้ให้ทุกงวด แอดมินถูกเกือบทุกงวดนะ มีงวดที่แล้วเนี่ย ไปเน้นสองแปดกับหกแปด ลากนะ ลาก เอาสองแปดแปดสองไว้ข้างหลัง หกแปดแปดหกไว้ข้างหลัง แล้วมันออก สองห้าแปด แอดมินไม่กลับ โอ้ย เสียดายมากเลย มั่นใจสองแปดหกแปดมาก งวดนี้มั่นใจหกสี่นะคะ อ่า วันนี้ดึกมากแล้ว ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว วันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ